อ่ะพี่น้องครับหลังจากที่กินเขาแล้วครับ <laughs> เบิ่ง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  ตอนนั้น ตอนไอ้เพื่อนสิกินเขาหากับเขาเกือบบ่มี <laughs> ให้สู้เบิ่งสู้เบิ่งเอาใส่ สู้เบิ่ง เอ้ยคักขนาดนั้นบัดนี้
เดี๋ยวกุ้งลอยไปทีละ
เอาบ่คืนแล้ววัด
น้ำไปหมดเลยนี่ ก็ไปก้อนหนึ่งหมดเนาะ มันก้อนหนึ่ง
วางยาไว้
ยา
เอ้ยคักเลยบาดนี่
วันนี้ยาว่างยาไว้
เอ้ยคักเลยนี่
อีพอกู
สามหัวแล้วบางทีมีแต่อัน
โอ้
<laughs> จบเลยบาดนี้
เอาถือไว้น้ำ เดี๋ยวจะกูเอาไปปลดตึงๆเอา
นี่
ได้สิออก
ต้องใส่วิธีการผู้หนึ่งจับข่าวครับผู้หนึ่งปลด ก็จะบ่ได้กินแท้
เป็นปลดไม้
อู้ คัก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 โอ้รอบนี้คัก ปาดไอ้ปลาตะเพียนแม่นี่ไหม
ไอ้
เป็นโล่บ่นี่นั่นน่ะ
ของเมียไอ้
นั่นน่ะนั่นเห็นบ่นั่น
ตื่นเนี่ยอู้
นี่รุ่นนี้ไหม
นี่แหละรุ่นนี้
โอ้ยบัดนี้มันสิก้อยสิหยังก็เงียบกริบเลยว่ะ
ดีได้บ่อยอันเขาประกันเอาใหญ่กว่านี้
เอามีรุ่นใหญ่อันปลาปล่อยปีใดฮะ
ที่แล้วว่าซั่น
สองปีที่แล้ว
ปล่อยวางเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะตั้งแต่ตอนลง
เอาว่าปลาแดงปลาดำ เอาหมดเลยเนาะ
หันหันพอปล่อยก็ปล่อยออกซะ ปลา
เนี่ย
ปลาในนั่น
ปล่อยบ่ได้แล้วมันถูกมองเนาะ
อันถือมองแล้วนี่มันคือตายอย่างเดียว
ไปให้ลูกให้หลานกินไปว่า
ครับเอามา
ตัวน้อยๆเนาะปล่อยได้อยู่
เขาปล่อยเขาปล่อยมัน
พูด
พุ่นปลานิล
จับขาไว้เด้ออุ้ย
เอ้ยมาง่ายบ่ได้นี่มีแต่น้ำไผ่ <laughs> ถึงน้ำไผ่ถึงน้ำบักจับล่องมึงเสร็จแล้ว
กูมา
มองเจ็ดกับ อู้เดี๋ยวจะมาเบิ่งนึงโคกครับพี่น้อง
เห็นข่าวมันบ่ล่ะ
เอื้อ กินเขาแล้วมีกำลังลงกูมองมานี่ คักขนาด
นี่ลุงเนี่ยเอาละ นี่นี่นี่น้ำมา กูมัด
โอ้ปลานิล
เออ
ปลาในท้องครับ
จงไปไล่เอาถึงโคก
มันจีไล่แล้วง่ายบ่ล่ะ
เดี๋ยวลุงกูมองแล้วเฮ็ดแป๊บเดียวกัน
เอ้ยปุ่นปุ่นปุ่นปลาในท้อง
ปลาทอง
ปลาใน
ปลาทอง
นี่แหละปลาใน มัน มันมันมันพ่อปลดออกเลยบ่นั่น
บ่บ่
ขันปลดออกคือตายเลยว่ามันถือปลาถือม่อง
เสียปลาเอาไปกินโลด
อืมไปกินรถเอา
แพ้ไปเองมัน
<laughs> ขนาดปลาตะเพียนก็ยังแม่บักโลพุ่นเนาะ
การบ่ให้มันก็บ่ว่าได้เฮา
ก็แบบเดียวไปกินน้ำเลยเนาะ
มาใส่เขาเอาไปหนึ่งกินจัก ครึ่งโต้ก็แล้ว
ก็แบ่งให้
อีหยังวะ
มองนำ
ไอ้คือบ่
นี่ครับมาได้ได้หัวหนึ่งนะครับ อันนี้มองเลี้ยงกุ้งครับ กุ้งหนึ่งพันตัว เอ้ย หลังจากกินเขาแล้วอันอันบัดยามเสียไปเฮ็ดอันแนวกิน <laughs> ได้แน่บ่ได้กิน
ได้แน่
หลังจากกินเขาแล้วเท่านั้นล่ะคนเงียบๆเนี่ยเอ้ยจะเป็นคักแม่นเนี่ย นี่ คักครับ
หลายปีใหม่บ่มีหยัง
ว้ายมันหลายโพดออกปลาอยู่นี่
โดน
เบิ่งบัดนี้มองมอง มองว่าสิเอาได้ขึ้นนี่ปลายไปไผปลายนี่ล่ะ <laughs> อืมโกงน้องน่า พูดแล้วครับเดี๋ยวให้ กูแล้วพุ่นละจังมาเบิ่งนำกันครับได้หลายบ่ ปาด โอ้ยปลาตะเพียนแม่ อุ้ยนี่ใส่หมดแดงเนาะ พุ่นอ่านกินพุ่นเด้
สร้างแยนแล้วเรางามของแห้ง
ตัวงามคักจังวะ นี่ลงไปทางล่างครับ มาหัวนี้สิสิเดี๋ยวเอาหัวนี้ขึ้นก่อนโอ้ โหปลาตะเพียนแม่ใหญ่คัก อู้
โลก
ผมว่าโลกลัวผมแล้วรุ่นนี้เนาะ
เป็นเมียง
ปลาตะเพียนมองมองเจ็ดกับติดหลังปลาตะเพียนถือง่ายอยู่
โอเค
เออคักคักหัวแรกปาดหัวแรกไหม
ผู้ไปหาสร้างแอนมาก่อยกินเล่น
เอ้ยบ่ทันก้อยไปบ้านเลย
ลุงสิไปนำมองในหนิงอยู่
อืม
ใส่เป็นบ่มองใหญ่ มันว่ามันใส่เป็นใส่เป็นมันแค่ดอกมันบ่มีมา โอ้ยไปปลดให้มันตายน้อยกินมันยังอยู่ น้อยก็เอาน้อยวะ
มาด ให้จมจมจมขึ้นนะจมขึ้นนะ ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง อื้ออย่า ติดแต่ย่ำทึ่งเลยมาทาน มาแล้วหัวแรกครับ นี่นี่มึงมึงมึงนี่ ปลาหมอหรือปลานิ่นนี่ <laughs> ไงไงกว่าปลาหมอ <laughs> ปลานิ่นใหญ่
มันนิ่ใหญ่
อันนี้ถือแก๊กตัวนี่ สองสาม อันนี้ขึ้นมาก่อนครับนี่นี่ โอ้ ปลาเกษตรด้วยนี่ เกษตร <laughs> ปลาเกษตร
คือต้องไป
เออ
ใส่โอนนี่ก็ต้องไป
เนี่ย อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งอีกหัวหนึ่งครับ จักเห็ดเหรียญนี่ดีดอกเบิ่ง มันสิเอาได้บ่ละมองนี่เบิ่งดิ <laughs> เอเล่เลยเบิ่งนี่ทีละ โอ้ยสิเก็บง่ายเบิ่งทีละ อุ้ยปลาตัวนี้แม่
บ่เป็นดอก
เบิ่งทีละเบิ่งทีละ
เท่
ของแท้เอ้ยเบิ่งทีละ ว่านี่โลกว่าพุ่นเลยเนาะ โลพุ่นแหล้วเนาะ เอ้ยเบิ่งแม่ เบิ่งทีละ คักขนาดครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าเขา ปลาในทอง โอ้ปลาในทอง
จะได้เอาไว้หน้าก็เก็บไว้
ปลาในทองรุ่นรุ่นตัวใหญ่มันเมื่อคืนมันขึ้นอยู่ดิ
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้
ตลาด
ว่าอีกปีสองปีนี้มีแต่รุ่นปลาปลาตะเพียนนี่แหล้ว
บัดนี้ป้านั่นสิเอาไว้จังได๋
เดี๋ยวปลดปลาครับพี่น้อง ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับสุขุสุขคนครับ
ไปเก็บเขา
อืมสิไปเก็บเขาแล้ว <laughs> ยากหลาย <laughs> อันนี้ตัวใดบ่ายสองยังมันได้บ้านฮอดบ้านอยู่
บ่ายสองนั่นนั่น
เออจะไปเก็บเขาครับพี่น้อง ครับขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องสุขุสุขคนครับครับสวัสดีครับ